สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel นะคะ ค่ะ จินตนาขอขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาชมทางช่องจินตนา Channel ที่แวะเข้ามาเบิงค่ะ ดูแนวทางค่ะ ลาวพัฒนานะคะ คุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ คุณผู้ชม หลุดมาสองงวดแล้วค่ะ คุณผู้ชม วันศุกร์กับวันจันทร์ ของวันพุธนี้จะเป็นยังไงค่ะ คุณผู้ชม ของวันที่ 11 กันยายน 2567 ค่ะ แนวทางของเซียนสกลคนหนองหานเนาะค่ะ เพิ่นกะขยัน เพิ่นกะหมั่นเฮ็ดค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ใส่ใจเอามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาหรือรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนสกลจินตนาลงให้ไปแล้วค่ะ แล้วก็รอเบิ่งโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ว่าเพิ่นจะเอาโค้งสุดท้ายมาฝากบ่เนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นจะพอแค่นั้นนะคะ คุณผู้ชม <coughs> โอ้ย มายืนอยู่หน้าบ้านถืกไอฝนค่ะคุณผู้ชม แค่นี้ก็แพ้แล้วค่ะคุณผู้ชม นี่แหละสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ถึงได้หันมาทำแบบการพูดการคุยนะคะคุณผู้ชม วางมือจากนะคะคุณผู้ชม เสริมสวยค่ะ บ่ได้ใช้วางว่าแท้ค่ะคุณผู้ชม ไม่ได้วางไปสักแบบที่สุดเลยเนาะค่ะ ก็คือยังเหลือแบบสะซอยตัดอยู่ค่ะคุณผู้ชม ส่วนดัดยืดอะไรพวกนี้งดไปก่อนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอาการเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะ เพื่อสิได้รู้ว่าการอยู่กับเคมีนะคะ มันจะเฮ็ดให้เฮาสุขภาพบ่ดีนะคะคุณผู้ชมนะคะ แต่นาก็เลยขอพักก่อนนะคะ ก็เลยหันมาเว้ากับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ เพื่อได้คุยได้จาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาแนวทางมาฝากกันค่ะ ก็เป็นแนวมักพร้อมล่ะค่ะคุณผู้ชม จินตนามักค่ะ มักแนวทางค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดคลิปกะหยอดค่ะคุณผู้ชม ปีใดดวงดีค่ะคุณผู้ชม แค่ฝันซื่อๆ ก็ตีเป็นตัวเลขค่ะคุณผู้ชม อันนั้นคือช่วงดวงดีค่ะ พอดวงตกอับ ดวงอับเนาะค่ะคุณผู้ชม ดวงไม่เปิดนะคะ ดวงถูกปิดนะคะคุณผู้ชม กะบ่ถูกนะคะคุณผู้ชม มันกะเฮ็ดให้เฮาท้อค่ะคุณผู้ชม สิ่งที่เราเสียไปคือการลงทุนนะคะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ จินตนาเว้าสู่ฟัง เพราะว่าให้คุณผู้ชมได้คิดพิจารณาไปนำเนาะค่ะ แนวทางมันมีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ พอถูกปิดปุ๊บ ฝืนจั่งใดมันก็บ่มาค่ะคุณผู้ชม ฝืนจั่งใดเห็นอยู่ปานใดก็บ่ถูกค่ะ แม่นเฮาฝืนไปก็บ่ถูก อันนี้จินตนาอยากฝากคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ บางครั้งอย่าไปฝืนให้เหนื่อยเด้อค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่า ฝืนแล้วเมื่อยค่ะคุณผู้ชม เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจค่ะ เพราะว่ามันดวงเนาะค่ะเนาะ คือจั่งช่องยูทูบค่ะคุณผู้ชม จินตนาถูกปิดสร้างรายได้ตอนนี้ก็คือผิดกฎค่ะ ผิดกฎนำเนื้อหาเก่ามาใช้ใหม่ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนค่ะ เป็นเนื้อหาเก่านะคะ แล้วก็เอาคลิป บ่ได้เคยเอาคลิปของคนอื่นมาลงค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าดวงค่ะคุณผู้ชม อยู่ดีๆ ก็เป็นนะคะ ก็เลยเฮ็ดไปเล่นๆ ค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็อยู่ได้ย้อนคุณผู้ชมนี่ล่ะค่ะ จินตนาคันจะหยุดก็เห็นคุณผู้ชมเขามาติดตามมาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ย้านถามหากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาได้กำลังใจจากคุณผู้ชมค่ะ ที่เขามาเบิ่ง เขามาทักทาย แล้วก็บางคนก็โทรมาจั่งซี้นะคะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยแบบหยุดไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเหมือนกับเรามาทักทายก็ได้รู้จักกัน แล้วก็นะคะ ก็เลยเดินต่อเนาะค่ะเนาะ ถึงจะเป็นยังไงไม่รู้หรอกอนาคตข้างหน้าค่ะคุณผู้ชม นอนตื่นมามีลมหายใจอยู่ยังจั่งค่อยรู้ว่ายังเนาะค่ะ กะสิถือแบบใช้ชีวิตแบบนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม ก็สู้ๆ ไปค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่ง จินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาดูก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจ ถ้ายิ่งหลายกว่านั้นก็คือการกดไลค์แล้วก็กดแชร์ค่ะคุณผู้ชม กดไลค์ให้ถูกใจนะคะ กดถูกใจก็แปลว่าชอบวิดีโอ ชอบที่การพูดการจา หรือชอบที่ตัวเลข หรือว่ามีน้ำใจเฉยๆ ไม่ชอบ แต่ว่าเข้ามาดูก็คือเป็นมีความรู้สึก ก็คือกดให้จั่งซี้นะคะคุณผู้ชมนะคะ ตามที่เบิ่งของคนอื่นจั่งซี้นะ คือคุณผู้ชมเฮ็ดจนชินจั่งซี้นะคะ ก็ดูไปก็ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เลยค่ะ อันนี้จินตนาเห็นนะคะ ที่กดไลค์ให้ แล้วก็กดแชร์ให้ค่ะคุณผู้ชม อาทิตย์หนึ่งก็จะขึ้นมาให้เราดูได้เห็นเนี่ย จินตนาก็ดีใจ ก็ได้มีความรู้สึกนำตรงนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม จั่งค่อยได้เฮ็ดต่อเนาะค่ะเนาะ ได้หาแนวทางมาให้คุณผู้ชม เซียนเพิ่นก็จ่มค่ะคุณผู้ชม แนวทางบ่ค่อยเข้าเนาะค่ะ จินตนาก็ให้กำลังใจเพิ่นนำ ให้กำลังใจเจ้าของนำ แล้วก็ให้กำลังใจคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็คำเตือนก็คือพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมนะคะ แต่ผู้เพิ่นคำนวณแท้ๆ เพิ่นก็บ่รู้ค่ะ แนวทางว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดเนาะค่ะ เซียนสกลเพิ่นเคยเข้าบนล่างมาค่ะคุณผู้ชม เข้ามาบนเข้ามาล่างนะคะ สองสามงวดติดค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเข้าบนเข้าล่างเนี่ยสลับกันก็คือเข้ามาตลอดนะคะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยของเพิ่นก็เข้าค่ะ 06 นะคะ แล้วก็เป็นลาวพัฒนาซี้นะ ก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม พิจารณาเอาเองค่ะ แนวทางเพิ่นให้มาแล้วก็เบิ่งเอาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ ค่ะ เซียนสกลคนหนองหานให้มาค่ะคุณผู้ชม เป็นลาวพัฒนาของวันที่ 11 กันยายน 2567 ค่ะ เซียนสกลคนหนองหานให้วิ่ง 7 กับ 4 ค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาวันพุธนี้เนาะค่ะ 7 กับ 4 เป็นตัววิ่งตัวรูดค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ค่ะคุณผู้ชม มีตัววินด้วยค่ะคุณผู้ชม ขอโทษค่ะ มีตัววินค่ะคุณผู้ชม เอา 7 กับ 4 มาวินกันกับ 8 5 6 9 นะคะ แล้วก็มีคู่เด่นค่ะคุณผู้ชม คู่เด่นก็คือ 74 76 79 ค่ะ คู่รองก็มี 45 48 49 ค่ะคุณผู้ชม จินตนาว่ามี 4 ค่ะคุณผู้ชม งวดที่จะมาเนี่ยค่ะ มี 4 นะคะ คิดว่านะคะเนาะ แล้วแต่คุณผู้ชมสิมักตัวใดค่ะ คุณผู้ชมก็เบิ่งเอาค่ะ แนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ เป็นแนวทางจากการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาค่ะ เซียนสกลให้มาค่ะคุณผู้ชม 6 กับ 8 เนาะค่ะ 8 ไม่มาค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามา 9 เนาะค่ะเนาะ กับ 3 ค่ะคุณผู้ชม ของเซียนสกลไม่มี 3 เลย งวดนี้ถือว่าหลุดไปค่ะคุณผู้ชม ของลุงส่งก็หลุด ของเซียนสกลก็หลุด เข้าอยู่ผู้เดียวค่ะคุณผู้ชม คือของปู 07 นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจินตนาจะลงให้เบิ่งต่อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ของมาดามค่ะคุณผู้ชมที่เข้าตัววิ่งนะคะ นอกนั้นบ่เข้าเลยจักคนค่ะคุณผู้ชม จินตนากะขอให้คุณผู้ชมสู้ๆ นะคะ ขอให้มีกำลังใจกันทุกคน เฮ็ดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นของหนุ่มภูพานนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ